วันนี้เราจะมาสอนวิธีแก้อาการในคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณหลังต้นขาครับ วิธีการคือให้คนไข้ชันเข่าขึ้น งอเข่างอสะโพก เก้าสิบ องศาในลักษณะนี้ครับ ถ้าใครที่ปวดหลังข้อพับเข่าก็จะเน้นที่ใต้ข้อพับเข่าด้วยเนาะ ประมาณสัก สิบห้า วินาทีถึง ยี่สิบ วินาทีสัก สองถึงสาม รอบนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเคล็ดลับลดปวดกับบัณฑิตนะครับ เป็นรายการที่สอนเทคนิคการรักษาอาการต่างๆของคนไข้นะครับ โดยเน้นทาง manual therapy หรือว่าการออกกำลังกาย เป็นเทคนิคคลายกล้ามเนื้อแบบทางกายภาพบำบัดนะครับ ใครที่สนใจวิธีการรักษาสามารถกดติดตามพวกเราได้ครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีแก้อาการในคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณหลังต้นขาครับ หรือคนที่มีอาการปวดของกล้ามเนื้อ hamstring ครับ ลองมาชมกันนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ครับในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังต้นขานะครับ มีอาการปวดยาวไปจนถึงหลังหัวเข่าเนี่ย ปัญหาหนึ่งมาจากปัญหาของกล้ามเนื้อ hamstring ครับ กล้ามเนื้อ hamstring เนี่ยจะจับจากบริเวณตรงใต้ต่อกระดูกเชิงกรานตรงนี้นะครับ ยาวลงไปถึงบริเวณกระดูกหัวเข่าทางด้านข้างนะครับ แต่จะไม่ถึงต้นขาทางด้านล่างนะ อยู่ที่แค่กระดูกของกระดูกหน้าขาเท่านั้นครับ กล้ามเนื้อมัดเนี้ยจะมีอยู่สี่มัดด้วยกันนะครับ ตัวทางด้านในเราเรียกว่า semitendinosus และ membranosus ครับ ส่วนทางด้านนอกเนี่ยเราจะมีอีกสองมัดเราเรียกว่า biceps femoris ครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อ การตรวจร่างกายก่อนและหลังการรักษาลองมาชมกันครับ ครับทีนี้เรามาดูวิธีการตรวจร่างกายกันก่อนนะครับ การตรวจร่างกายเราจะตรวจกล้ามเนื้อที่มีอาการตึงก็คือกล้ามเนื้อ hamstring วิธีการตรวจไม่ยากครับ ลองดูวิธีนะครับ กล้ามเนื้อ hamstring อย่างที่บอกเนาะจับจากเชิงกรานยาวมาถึงต้นขา ดังนั้น action ของกล้ามเนื้อคือการเหยียดสะโพกไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ครับ พร้อมกับการงอเข่าในบางส่วนนะครับ ดังนั้นมาดูกันครับสำหรับวิธีการตรวจว่ามีการตึงตัวของกล้ามเนื้อไหม เราจะตรวจในท่านอนหงายครับ โดยให้คนไข้ทำได้เองเลยนะฮะ วิธีการคือให้คนไข้ชันเข่าขึ้น งอเข่างอสะโพก เก้าสิบ องศาในลักษณะนี้ครับ นะครับ จะเห็นว่าสะโพกจะงอ เก้าสิบ แล้วเข่าจะงอ เก้าสิบ นะครับ ทีนี้ให้คนไข้เหยียดขาทีละข้างนะครับ ขึ้นสุดเท่าที่คนไข้ทำได้นะครับ จะเห็นว่าคนไข้สามารถทำได้เกือบตรงเลยนะ ถ้าใครที่ทำได้น้อยกว่า ยี่สิบ องศานะครับ จากตรงนี้นะ ขึ้นไปอีกได้แค่ ยี่สิบ องศา เราจะถือว่าคนไข้มีปัญหาของการตึงของกล้ามเนื้อ ถ้าดูจากเคสนี้ก็อาจจะมีการตึงเพียงเล็กน้อยนะครับ อ่ะ ค่อยวางลงครับ ในกรณีของคนไข้ที่มีอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อการทำท่านี้จะยิ่งทำให้มีอาการปวดร่วมด้วยครับ หรือเราสามารถตรวจการเกร็งของกล้ามเนื้อในกรณีที่มีกล้ามเนื้อบาดเจ็บในท่านอนคว่ำได้ด้วยนะครับ วิธีการไม่ยากครับ ให้คนไข้งอเข่าขึ้น เก้าสิบ องศาในลักษณะนี้นะครับ พอเอาเราใช้มือนะกดลงไป แล้วมืออีกข้างจับที่สะโพกนิ่งๆไว้ ให้คนไข้ออกแรงต้านสู้แรงกันปึ๊บถ้าคนไข้มีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อเนี่ย การทำท่านี้จะทำให้อาการปวดเกิดขึ้นชัดเจนนะครับ ออกแรงต้านครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราจะลองเช็คอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยชันเข่าออกแรงสู้กันเต็มที่ฮึบ ในลักษณะนี้ก็จะทำให้คนไข้มีอาการตึงปวดมากขึ้นด้วยครับ ครับสำหรับการนวดคลายกล้ามเนื้อเราจะเริ่มนวดกันเลยเนาะวิธีการคือจัดขาคนไข้ให้อยู่ในท่านี้นะครับให้คนไข้ผ่อนคลายมากที่สุดนะครับเราจะนวดขาข้างซ้ายกันนะครับคนไข้เคสนี้เนี่ยไม่มีอาการตึงของกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่มีการบาดเจ็บด้วยดังนั้นเราจะเน้นการนวดคลายกล้ามเนื้อกันครับวิธีการเหมือนเดิมครับเราใช้ oil นะครับหรือว่าโลชั่นหรือแล้วแต่นะครับเป็น media เป็นตัวกลางในการ คลายกล้ามเนื้อถ้ามันออกร้อนด้วยก็ดีครับ แต่ถ้าเป็น oil ก็จะนุ่มกว่านะครับอย่าให้มันแบบว่ามันเหนียวมากเกินไปนะครับแล้วก็อย่าให้มันแบบเจือจางมากเกินไปนะครับ ไล่นะครับ เป็นสามทิศแบบนี้ นะครับทำทีละทิศเนาะ อย่างที่บอกว่ากล้ามเนื้อ hamstring เนี่ยเขาจะไปจับที่บริเวณ ischial tuberosity ก็คือตรงอุ้งเชิงกรานนะครับตรง ตัวเชิงกรานที่ยาวที่สุดนะครับเป็นจุดเกาะของอ่าเป็นจุดลงน้ำหนักของบริเวณสะโพกดังนั้นเราเวลาลูบขึ้นไปขึ้นให้สุดเลยนะใต้ต่อก้นเลยนะครับ และกล้ามเนื้อมัดนี้จะใหญ่มากนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้ใหญ่เหมือนกันดังนั้นเวลาเรากดเนี่ยอาจจะต้องเน้นลงไปลึกนะครับ ตอนแรกเราเน้นแค่ผิวๆพอเริ่ม ถึงมัสเซิลเราก็จะลงลึกเข้าไปนะครับแต่ละชั้นแต่ละชั้นค่อยๆลงลึกเข้าไปนะครับ ทำให้ครบทีละลายนะครับเดี๋ยวผมจะทำอาจจะทำไม่ครบแต่ว่าเวลาเราทำให้ครบเนี่ยทำประมาณสักสิบครั้งต่อเส้นนะ ถ้าเราเวลาเรากดคลายกล้ามเนื้อไปเราจะเห็นจุดกดเจ็บหรือจะเห็น ก้อนกล้ามเนื้อบริเวณที่มันมีการฉีกขาดมีการเกร็งนะครับกล้ามเนื้อเวลากว่ามันจะฉีกขาดมันจะเป็นก้อนเป็นปมเกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงถ้ามัน มันเกร็งมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดแบนเกิดก้อนเขาเรียกว่าตอสแบนขึ้นมา พวกนี้เราสามารถจะไปคลึงไปคลายให้มัน ยืดออกวิธีการคือไปขยี้มันเลยนะครับเราสามารถ deep friction ได้นะ แต่ตอนนี้เราเน้นเป็น stroking ก่อนเนาะในช่วงแรกหาสแกนหาจุดที่มีอาการนะครับทางด้านในคือ semitendinosus จะอยู่ด้านบน membranosus อยู่ข้างล่างนะครับ กล้ามเนื้อมีสี่มัดเนาะมีสี่หัวนะครับ เราเล่นไปทีละกล้ามเนื้อเลยถ้าจะให้เร็วก็จะใช้สองมือในลักษณะนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในท่านอนหงายแต่ท่านอนคว่ำนะครับ กับนอนตะแคงร่วมด้วยนะครับ จริงๆเราจะเวลาเรานวดเราอาจจะไม่ได้เน้นนวดแต่กล้ามเนื้อมัดนี้มัดเดียวนะเราอาจจะเน้นนวดกล้ามเนื้อในขาหนีบรวมถึงกล้ามเนื้อทางด้านข้างและกล้ามเนื้อหน้าขาร่วมด้วยนะครับเพื่อจะทำให้อาการโดยรวมดีขึ้นว่ามันจะเป็นกล้ามเนื้อต้นขานั่นเองนะครับ พอนวดเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มคลึงกล้ามเนื้อนะครับ จับ หาจุดของกล้ามเนื้อเนาะ ผมขอไปอยู่ทางด้านในดีกว่าเนาะไม่ถนัดเลยนะครับ ก็ รายการของเราก็จะเป็นเทคนิค สอนการคลายกล้ามเนื้อการนวดการจัดกระดูกนะครับ สามารถกดติดตามพวกเราได้นะเป็นแบบเบสิกจะได้เอาไปใช้ง่ายๆนะครับ เพื่อจะเอาไปเพิ่ม เทคนิคการรักษาของแต่ละท่านนะครับ ผมเจอกล้ามเนื้อที่ตึงมากเลยครับตอนนี้ตึงเลยเป็นก้อนเลยเจ็บไหมอ่าเจ็บเนาะ อ่ามีจุดกดเจ็บเยอะเลยนะครับ ในส่วนของพวก semitendinosus กับ membranosus จะจะตึงมาก ทางด้านนอกจะเป็น biceps femoris นะครับ biceps มีกล้ามเนื้อสองหัวนะครับ ตามหน้าที่ก็คือทางด้านในกับทางด้านนอกกันแหละครับในการงอเข่า อย่างที่บอกว่าเขาจะยาวไปจนถึงตรง ischium tuberosity คือบริเวณนี้เลยนะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ยาวถึงตรงนี้ดังนั้นเวลาเรากดเราจะต้องกดหาจุดนี้เป็นจุดเกาะของเขานะครับ จะไม่ได้จับที่บริเวณหัวของกระดูกสะโพกนะครับ นี่ผมเจอแล้วนี่คือจุดเกาะหลักของเขาเลยนะครับทั้งสี่มัดเขาจะอยู่ที่นี่เลย ดังนั้นใครที่แบบเวลานั่งนานๆนั่งนานๆนั่งทำงานออฟฟิศพวกนี้ แถวนี้ตึงมากนะครับ ถ้ากดไม่ถึงแรงนิ้วโป้งไม่ไหวก็ใช้นิ้ว อุ้งมือกดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่มักจะพบกับอาการปวดร้าวลงไปถึงน่องนะโดยปกติแล้วเวลาเรารักษาก็นวดไปจนถึงน่องไปเลยนะครับ จริงๆเราสามารถตรวจกำลังกล้ามเนื้อในท่า นอนคว่ำ จากเฉพาะตัว semitendinosus กับ membranosus ก็ได้ หรือตรวจเฉพาะ biceps femoris ก็ได้นะครับ เพื่อจะแยกปัญหาของกล้ามเนื้อนั้นๆออกจากกันนะครับ วิธีการตรวจก็ไม่ยากครับ แค่นอนคว่ำแล้วก็บิดขาเข้าข้างในกับบิดขาออกนอกแค่นั้นเอง อาจจะต้องอาศัยความชำนาญนิดนึง ผมเจอกล้ามเนื้อทางด้าน hamstring ทางด้านในของเคสนี้ตึงมาก เดี๋ยวผมจะคลายเลยนะ แต่ตอนตรวจเนี่ยจะเห็นว่าเหยียดขึ้นไม่สุด เพราะว่าตัว hamstring เนี่ย tight นิดหน่อย มันตึงนิดหน่อย ดังนั้นถ้าเราคลายพวกนี้เวลา test retest เนี่ยน่าจะยกได้สูงขึ้น โอเคเนาะ ลองดูนะครับ ประมาณสิบรอบนะฮะอือฮึอือฮึคนที่มีอาการปวดหัวเข่านะ ก็จะมีปัญหาปวดที่บริเวณนี้ร่วมด้วยได้ครับ hamstring เขาจะทำงานหนักมากนะครับ เพื่อจะดึงเข่า หรือคนที่เคยผ่าเข่าเนี่ย hamstring ก็ปวด แล้วก็ตรง popliteus ที่อยู่ทางด้านหลังหัวเข่านี่ก็มักมีอาการปวดร่วมด้วยได้นะครับ โอเค ผมจะเริ่มไปทางด้าน biceps femoris แล้วนะครับ นี้ biceps เราจะบิดเข่าออกด้านนอกนิดนึง อ่า เหมือนกันนะครับเจอแล้วแถวนี้นะครับ ตรงไหนที่เห็นเป็นก้อนเป็นปมเนี่ยเราเน้นเลยนะฮะ แล้วก็คลายตรงนั้นให้ก้อนมันหายไปนะครับ วิธีการทั้งยืดทั้งเหยียดทั้งกดแช่ให้คลายนะครับ จะช่วยได้ อาจจะจัดกระดูกหัวเข่าร่วมด้วยเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวนะครับ แล้วก็สอนคนไข้ให้กลับไปยืดเหยียด รวมถึงการเพิ่มความแข็งแรงในกรณีที่อาการปวดเริ่มดีขึ้นแล้วด้วยนะครับ มือกดสองมือจะเร็วขึ้นนะครับ โอเคเนาะ ต่อมานะครับ เราอาจจะใช้เทคนิคในการช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวเร็วขึ้น โดยการให้คนไข้เป็นท่าตรวจเลยนะ เกร็งสู้กันค่อยๆปล่อยลงช้าๆในลักษณะนี้ ปล่อยลงช้าๆครับ มือล็อกไว้แล้วผ่อนลงให้สุด อ่ะทำประมาณ สามถึงห้า รอบนะ ออกแรงต้านฮึบหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วผ่อนลงช้าๆ ช้าๆ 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 สองนะครับ อ่ะ อีกสักสองรอบสัก จึ๊บ หายใจออก ยาว ผ่อนลงช้าๆ ช้าๆ โอเค มาอีกครับ ฮึบ ปึ๊บ ผ่อนลงช้าๆครับ ช้า ช้าๆ โอเค พอ นะครับอย่าทำแรงมากนะครับให้คนไข้ทำเท่าที่ไหวไม่ต้องแรงต้านจนเต็มแรงเราใช้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับไม่ใช่ออกแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สู้กันนะครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อฉีกได้เราทำแค่ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ ก็พอแล้วลงช้าๆด้วยนะครับกล้ามเนื้อจะคลายเร็วขึ้น โอเคครับแบบนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูท่านอนตะแคงกันมา ทีนี้เราจะมานวดคลายกล้ามเนื้อในท่านอนตะแคงกันนะครับคือแบบนี้นะครับอ่ะ ให้คนไข้นะครับเอาขาวางบนหมอนยาวลงไปเลยแล้วก็ใช้มือนะครับ นะครับคลาย ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อตรงบริเวณสะโพกทางด้านข้างร่วมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะคลายลงไปถ้าเจอจุดที่มันมีอาการตึงผมก็จะเน้นนะครับ เมื่อกี้ตอนนอนคว่ำเนี่ยเราจะเจอเยอะแต่ตอนนอนตะแคงเนี่ยจะไม่เจอแล้วเพราะว่ากล้ามเนื้อมัน มันหย่อนมากกว่านะครับ เราก็จะคลายอยู่อย่างนี้นะครับจนกว่ากล้ามเนื้อมันจะเริ่มไม่ตึงแล้วนะครับ จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีในการคลายกล้ามเนื้อนะครับ อย่างที่บอกเวลาเรานวดอาจจะต้องดูที่บริเวณใต้ สะโพกนะครับตรง ischium tuberosity จุดเกาะต้นของเขานะ พวกนี้จะมีผลหมดเลยนะครับ จุดเกาะต้นกับจุดเกาะปลายเนี่ยสำคัญนะครับเวลาเรานวดคลายกล้ามเนื้อ มันจะโดนทั้งหมดของตัวกล้ามเนื้อได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมคลายที่บริเวณสะโพกร่วมด้วยเนาะ ก็จะทำให้ ทำให้การเกร็งของกล้ามเนื้อลดลง มากกว่า โอเคครับเดี๋ยวมาดูทางด้านหน้าบ้างนะครับครับสำหรับทางด้านหน้าเนาะเราจะใช้ เอาเข่าวางที่ขาในลักษณะนี้ให้คนไข้งอเข่าขึ้นไปแล้ววางให้ support ให้มากที่สุดให้คนไข้เบาที่สุดนะครับอย่าให้คนไข้เกร็งนะครับ ปล่อยสบายๆนะครับแล้วก็ลูบ ไปจนถึงใต้ข้อพับเข่านะครับ ลูบไปจนถึงใต้ข้อพับเข่า สามถึงห้ารอบก่อนนะครับ เวลาบิดขาบิดเข้าใน แบบนี้กับบิดออกนอกแบบนี้กล้ามเนื้อจะทำงานคนละส่วนกันนะครับ บิดเข้าใน นะครับ กล้ามเนื้อทางด้านนอกจะ ตึงนะครับ เราจะแยกส่วนกันของกล้ามเนื้อได้นะครับทั้งตัว tendinosus กับ membranosus แล้วก็ biceps femoris นะครับ ก็บิด เข้าในในลักษณะนี้นะครับ ลูบไปตามกล้ามเนื้อเลยนะครับลูบไปตามกล้ามเนื้อ ถ้าใครที่ปวดหลังข้อพับเข่าก็จะเน้นที่ใต้ข้อพับเข่าด้วยเนาะ ทีนี้จะมีการกดคลายเส้นประสาทตรงบริเวณหลังข้อพับเข่าต้องกดเบาๆนะครับ คนที่ปวดหลังข้อพับเข่าหรือปวดที่จุดเกาะของ Hamstring นะครับพวกนี้ จะมีผลนะครับ ทีนี้เราจะทำการคลายกล้ามเนื้อโดยการยืดนะครับ นี้จะยืด Hamstring เนาะ ตึงไหมครับตึงเนาะ แล้วผ่อน อีกทีนะครับ stretching งอเข่าขึ้นนิดนึง ยกขาเหยียดตรงนะครับ ค้างไว้ ประมาณสัก สิบห้า วินาทีถึง ยี่สิบ วินาทีสัก สองถึงสาม รอบนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆยืด จะนวดลงมาถึงบริเวณน่องเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมสาธิตเฉพาะ Hamstring นะจริงๆแล้วควรจะมาถึงตรงส้นเท้าเลยก็ได้จะดีนะครับ ปึ๊บอีกสักรอบหนึ่งนะครับ จะได้สูงขึ้นเห็นไหมฮะ คนไข้ทำได้สูงเยอะขึ้น โอเค ประมาณนี้ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการนวดคลายกล้ามเนื้อ Hamstring เนาะตรวจ recheck อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับให้คนไข้งอเข่าขึ้น เก้าสิบ เก้าสิบ นะครับ อ่ะแล้วให้คนไข้เหยียดขาขึ้นนะครับสุดเลย นะครับ โอเค จะเห็นว่าขาข้างที่เราทำการนวดคลายกล้ามเนื้อข้างซ้ายเนี่ยมันจะสูงกว่าข้างขวานิดนึงแสดงว่าโดยรวมแล้วเราทำได้ค่อนข้างดีนะครับในการคลายกล้ามเนื้อก็ลองประมาณนี้นะครับในกรณีที่มีอาการเกร็งมีการเจ็บเราก็จะทำการนวดวันเว้นวันเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดในกรณีของเคสที่มีการบาดเจ็บนะครับเวลาเรานวดคลายกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะเว้นวันถึงสองวันเพื่อให้กล้ามเนื้อได้พักตัวการนวดจะทำให้ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนั้นดีขึ้น การบาดเจ็บของแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยดีขึ้นด้วย มีการไหลเวียนเลือด มีการแลกเปลี่ยนของเหลว พวกนี้ก็จะทำให้อาการมันโดยรวมจะดีขึ้นครับ แต่อย่างไรก็ตามเวลาที่เป็นแล้วเนี่ยเราควรจะต้องให้คนไข้ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงก็เดี๋ยวไปติดตาม วิธีการออกกำลังกายในกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกทีนะครับ
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์ เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกครับ at b u n d i t c l i n i c แอท บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายได้ทั้งสองสาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ